กินคอลลาเจนเป็นปี แต่ผิวยังไม่ใส หน้าไม่เด้ง หรือเรากินผิดแบบมาตลอด วันนี้เราจะมาคุยกันว่า เลือกคอลลาเจนแบบไหนถึงจะเห็นผลจริง ฟังให้จบนะ เพราะคุณอาจกำลังกินคอลลาเจนแบบที่ร่างกายดูดซึมไม่ได้เลยก็ได้ คอลลาเจนคือโปรตีนที่มีมากที่สุดในร่างกาย พบได้ในผิวหนัง กระดูก ข้อต่อและเอ็น เมื่ออายุมากขึ้น การสร้างคอลลาเจนจะลดลง ทำให้เกิดริ้วรอย ผิวแห้ง หย่อนคล้อย คอลลาเจนมีมากกว่า ยี่สิบ ชนิด แต่ที่เราควรรู้จักคือ สาม ชนิดนี้ Type หนึ่ง อยู่ในผิวหนัง ผม เล็บ กระดูก ช่วยเรื่องผิวพรรณ Type สอง อยู่ในข้อต่อ เน้นเรื่องกระดูกและข้อ Type สาม อยู่ในอวัยวะภายในและผิว เสริมความยืดหยุ่น ถ้าคุณเน้นผิวต้องเลือก Type หนึ่ง และ สาม หลายคนคิดว่ากินคอลลาเจนแบบไหนก็เหมือนกัน แต่ความจริงไม่ใช่นะ คอลลาเจนปกติ โมเลกุลใหญ่ ร่างกายดูดซึมยาก Hydrolyzed คอลลาเจนหรือคอลลาเจนเปปไทด์โมเลกุลเล็ก ดูดซึมง่าย เห็นผลดี แหล่งที่มาของคอลลาเจน คอลลาเจนจากปลา marine collagen โมเลกุลเล็ก ดูดซึมง่าย เหมาะกับผิว จากวัว bovine ช่วยเรื่องผิวและข้อต่อ จากหมู ราคาถูกกว่า แต่บางคนอาจแพ้หรือไม่ทานด้วยเหตุผลส่วนตัว ต้องกินคู่กับอะไรถึงจะเห็นผล วิตามินซี ตัวช่วยสำคัญในการสร้างคอลลาเจน ซิงค์ ไบโอติน เสริมผิว ผม เล็บ น้ำเปล่า กินคอลลาเจนแล้วดื่มน้ำน้อย เท่ากับไม่เห็นผล เวลาที่เหมาะที่สุดคือ ตอนท้องว่าง เช่น ตอนเช้า ก่อนอาหาร หรือก่อนนอน ปริมาณที่แนะนำ วันละ สองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม ขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคน สรุปเลยถ้าคุณอยากกินคอลลาเจนให้เห็นผล เลือกชนิด hydrolyzed หรือเพปไทด์ เลือก marine collagen ถ้าเน้นผิว กินคู่กับวิตามินซี ดื่มน้ำให้เพียงพอ กินต่อเนื่องอย่างน้อย สองถึงสาม เดือน และถ้าคุณกำลังมองหารีวิวคอลลาเจนตัวเด็ด ตอนหน้าเราจะมาจัดอันดับคอลลาเจนตัวท็อปในปีนี้ ที่คนกินแล้วบอกว่าผิวใสจริง กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป คอมเมนต์บอกได้เลยว่าคุณเคยกินคอลลาเจนแบบไหน แล้วเห็นผลไหม